ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็สู่ในช่อง Chinzoul Channel ฮะเราในวันนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้าใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะฮะแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งกับ topic สุดกวนนะครับในการป่วนห้อง team deathmatch ด้วยนะครับ M16A4 นั่นเองฮะโดยอีกทั้งเราจะทำการวิเคราะห์คร่าวๆนะฮะวิธีการเล่นวิธีแนวทางแก้ไขทำยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตออกตัวว่าผมนั้นไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะครับแค่เป็นผู้เล่นธรรมดาทั่วไปนะครับนั่นเองที่ชอบเล่นเกม PUBG นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า M16 นั้น
I need a weapon.
มันไม่สามารถยิงแบบ
Team match, let's go.
กดรัวๆเหมือน SS หรือว่ามินิได้นะครับมันต้องกดเป็นจังหวะครับทุกคนแต่ว่าตั้งแต่ nerf มามันก็เล่นยากขึ้นนะครับทุกคนแต่มันก็ไม่ได้เล่นไม่ได้นะ
First point for the red team.
อ้าวตัวแรกไปก็โดนเขาเลยฮะนะครับก็นะครับ M16 มันต้องกดเผื่อไว้ก่อนนิดนึงนะฮะสมมุติเราจะวิ่งชาร์จเนี่ยเราต้องกดก่อนชาวบ้านเขานะครับไม่งั้นเราไม่ทันเขานะเพราะว่ากระสุนเราไม่ได้ลั่นแล้วออกเลยนะลั่นแบบพรืดพรืดพรืดอะทีละสามทีละสามทุกคนมันต้องกดอะหนึ่งแล้วก็รอหนึ่งมันเป็นแบบจังหวะ1 2 3 4 1 2 4กดอะ
Kill!
1 2 3 4กด1 2 3 4กดอะทุกคนเราจะไปกดแบบย้ำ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 ไม่ได้นะ
Reloading! Nice shot!
มันต้องกดแบบ1 2 3 4อะทุกคนแล้วก็ใช้ step อีกก็พอตัวนะใช้ step ในการเล่นกับการกดแล้วก็ต้องยิงคมๆอ่ะถึงจะเล่นได้นะทุกคน
Killing spree for the blue team!
อย่างเงี้ยเราต้องกดเผื่อไปด้วยเห็นไหมแล้วก็จุกเอาจุกเอา
Kill!
จุกเอาจุกเอา
Nice shot!
เห็นว่ามันเล่นยากเพราะว่ามันไม่สามารถกดแบบไปเลยได้ครับกดไปงั้นแหละทุกคนไปฮะลุยต่อเลยเล่นในทีมเดนแม่พยายามฟังเสียงเยอะๆนะทุกคน
Killing spree for the blue team!
ฟังเสียงเขาเยอะๆเนี่ยหน้าเราตัวหนึ่งกดเผื่อเลยเนาะเวลาเขาวิ่งมาแล้วกดเผื่อไปเผื่อไป step หนึ่งอะพรืดไปจังหวะหนึ่งอะนั่นมันจะทัน
Reloading!
แต่มันก็เล่นยากอยู่ดีนะทุกคน ทางที่เล่นปืนธรรมดานะครับ อย่าไปเอามันไปเล่นให้ลำบากฮะ M16
Enemy down! Cover me!
จริงเชื่อผมเลยฮะ
The blue team is in the lead.
ลำบากครับ เหนื่อยมือเว้ยนิ้ว กดปืนธรรมดาลูดสบายๆดีกว่าเยอะ
Nice shot!
ว้ายอย่าทำกู ยิงอะไรของผมเนี่ย โอ้โห จบแหละ
Dead!
นี่ ไงผมบอกแล้วกดเผื่อให้กดเผื่อ
Cover me!
Killing spree for the blue team!
Enemy down!
แล้วผมก็เพิ่งเห็นนะ ผมก็เพิ่งปา อย่างที่บอกไปนะทุกคน มันไม่ใช่เล่นไม่ได้ มันเล่นได้ แต่มันรำคาญอะ
Killing spree for the blue team!
มัน หงุดหงิดอะเล่นแล้วหงุดหงิดอะ M16 อะ เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว อย่าทำกู อย่าทำ กระสุนหมด ว้าย ว้าย กระสุนหมด ขวามา ว้าว ไปหมดแล้ว ซ้ายมา
Reloading!
โอ้โห ให้เริ่มระเบิด นั่น ว่าแล้ว อะไรของผมเนี่ย ว้าย ไอ้ตายเหอะซาร่า
Killing spree for the red team!
ก็มาดิครับ จริงๆผมไม่ควรวิ่งมั่วอย่างเงี้ยนะ มันแบบอะไรที่แบบ
Be careful!
แย่นะ
You're losing the game!
The red team is about to win!
Kill!
ไป ลงไปคุยกับรากมะม่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
Clear!
หนึ่ง สองตัว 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 เราจะชนะแล้ว
Expired!
เรียบร้อย ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียว
Blue team victory!
วู้ ค่อยยังชั่ว แล้วก็นะครับ หากทุกท่านชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะฮะ อาจจะมี M16 EP 2 ก็เป็นได้นะฮะทุกคน แล้วในวันนี้นะครับ ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า bye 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 bye